การกู้ยืมจากโรงรับจำนำก็เพิ่มขึ้นเช่นกันเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สอง
ตรงนี้สะท้อนนะคือคนทำประกันชีวิตไว้เนี่ยก็ การที่ต้องมากู้กรมธรรม์เนี่ยแสดงว่าไม่มีเงินจ่ายละไม่มีเงินจ่ายเบี้ยแต่ความคุ้มครองยังสามารถคงไว้ได้แล้วแต่เหตุผลเงื่อนไขนะคะแล้วก็สามารถกู้ได้หรือว่าสามารถที่จะให้คุ้มครองไว้หรือว่ายืดอายุอะไรต่างๆตรงนี้ปรับแสดงว่าเงินตรงนี้ก็ไม่มี
ใช่ ใช่
แล้วกู้จาก แบงก์พาณิชย์ปกติก็ไม่ได้ต้องหันออกไปหาแหล่งเงินที่อื่นแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ชี้ให้เห็นนะคะว่าสินเชื่อส่วนบุคคลไม่รวมบัตรเครดิตตรงนี้หมายความว่าเขาต้องไปหาแหล่งเงินเพื่อมากินใช้ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะและไปฟังกันต่อเลยค่ะถึงแม้ว่าในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยจะมีการปรับลดลงมา
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็แบงก์เอกชนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะทยอยแบงก์พาณิชย์นะคะก็เดี๋ยวจะมีการทยอยปรับลดในส่วนของทั้งดอกเบี้ยขาที่เป็นเงินฝากและดอกเบี้ยขาที่เป็นเงินกู้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมันจะเห็นผลตอบรับในระยะเวลาอันรวดเร็วคือต้องบอกว่าเครื่องมือในเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยกว่าจะเห็นผลกินระยะเวลาเนี่ยอย่างน้อยๆ
ครับ ครับ
สามถึงหก เดือนนะ
ใช่
บ้างเนี่ยวิเคราะห์ไปถึงขั้น เก้า เดือนเลยนะกว่าจะได้เห็นผลลัพธ์ในส่วนนี้นะคะซึ่งมีการไปกางดูสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศในหลายปัจจัยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสถานะหนี้ครัวเรือนตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างรวมไปถึงค่ะความน่าเชื่อถือของประเทศไทยกับการจัดอันดับเครดิตเรตติ้งทั้งหมดนี้เรายังคงอยู่ในภาวะที่น่ากังวลมาเริ่มต้นกันที่หนี้ครัวเรือน
ใช่ครับ คือหนี้ครัวเรือนต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันผงกหัวขึ้นแต่ในปีนี้มีความต้องการของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพื่อจำกัดให้หนี้ครัวเรือนเราลดลงซึ่งตอนนี้ปัจจุบันสถานะหนี้ครัวเรือนของเราถ้าตามกราฟตอนนี้เนี่ย
อืม
เริ่มลงแล้ว
มันเป็นตัวเลขที่ต้องวิเคราะห์นะคุณผู้ชม
ใช่
เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยต้องบอกแบบนี้ค่ะตัวเลขหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันยังไม่ได้ปรับลดลงมาก
อืม
แต่ที่มันดิ่งหัวลงมาค่อนข้างมากคืออัตราการเกิดสินเชื่อใหม่
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าหนี้ครัวเรือนลดลงก็ต้องไปดูสิว่ามันลดลงเพราะอะไรถูกไหม
หรือการหรือการปล่อยสินเชื่อ ถูกต้องศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะได้นำ สถานการณ์หนี้ครัวเรือนเนี่ยมากางดูและเปรียบเทียบให้ได้เห็นกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกราฟที่เป็นเส้นสีดำเนี่ยนะคะแล้วก็ปักลงมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือเส้นหนี้ครัวเรือนที่เป็นเปอร์เซ็นต์การเติบโตนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเทียบเป็นมูลค่าจะเป็นพื้นสีเทาๆคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามูลค่าหลักล้านล้านบาทเนี่ยมันยังกินพื้นที่สูง
ครับ ครับ อ้าว
แต่สถานการณ์เนี่ยมันปักลงมาเพราะฉะนั้น ศูนย์วิจัยกสิกรก็เลยประเมินค่ะว่าหนี้ครัวเรือนในปี หกเจ็ด นะของไทย
ครับ
การเติบโตขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะโตต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือโตไม่สูงนะคะเมื่อถ้าเกิดว่าไปเทียบกับช่วงของสถานการณ์โควิดตอนนั้นเนี่ยมีการเกิดหนี้ในอัตราค่อนข้างมากกว่านี้ นำไปสู่การปรับทบทวนประมาณการสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ของปี หกเจ็ด ทั้งปีนะคะ จะมาอยู่ที่ประมาณนี้คุณพงษ์ปนศ
แปดสิบแปดจุดห้า ถึง แปดสิบเก้าจุดห้า ก็ต่ำกว่า เก้าสิบ แล้ว
ใช่ และแปลว่าสถานการณ์
แต่ประเด็นก็ต่ำเพราะอะไรอะ
สถานการณ์ดีหรือเปล่า
มันต่ำเพราะอะไรคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาไขคำตอบกัน คือผลสำรวจหนี้ครัวเรือนในไตรมาสที่สามที่กสิกรไทยใช่ไหมเอามาเปิดเผยเนี่ย
ค่ะ
คือบอกว่าหนี้ครัวเรือนในแต่ละระดับมีความสามารถในการรับมือภาระหนี้ต่างกัน มันหมายความว่าแต่ละครัวเรือนที่มีระดับรายได้ที่ต่างกัน
อืม
รับมือหนี้ได้ต่างกัน
ถูกต้อง
การลดลงของสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ในภาพรวม นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าภาระหนี้ของครัวเรือนจะดีขึ้นในทันที
ถูกต้องค่ะทีนี้พอไปกลางนะคะยอดคงค้างของหนี้ครัวเรือน
โอ้ อ่ะ ครับ
ไตรมาสสองปีหกเจ็ดเนี่ยมันอยู่ที่ สิบหกจุดสามสอง ล้านล้านบาทอันนี้เนี่ยมันถือว่าบวกขึ้นมานะเทียบช่วงเดียวกันกับปีก่อนหน้านะ
ครับ
หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงอย่างไรก็ตามยังเป็นจุดที่ต่ำสุดค่ะเมื่อนับตั้งแต่ปี
ครับ
สี่หก ทำไมถึงต้อง สี่หก
เออ
สี่หก เนี่ยคือปีที่แบงก์ชาติได้รวบรวมสถิติและเปิดเผยข้อมูลเรื่องหนี้ครัวเรือน
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเรียกได้ว่าตั้งแต่มีการรวบรวมและเปิดเผยหนี้ครัวเรือนมาครั้งนี้อยู่ในจุดต่ำที่สุดแล้ว
โอ้
การเติบโตของหนี้ครัวเรือนไทยเริ่มชะลอลงมาตั้งแต่ปลายปีหกห้านะคะอืม
ครับ แล้วก็อัตราการเติบโตของหนี้ครัวเรือนชะลอตัวลงเนื่อง
ต่อเนื่อง
เอ่อต่อเนื่องจาก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีต่อปีที่แล้วใน คิว สาม ปี หกห้า อันนี้ก็เทียบกับ หกหก กับ หกห้า
ตั้งแต่ หกห้า คิว สาม เนี่ยก็ลงมาเรื่อยๆจากสี่จุดกว่าจนมาถึงตอนนี้ประมาณ
อืม ใช่
หนึ่งจุดศูนย์
ครับ
นะคะทีนี้ การที่เห็นตัวเลขแบบนี้สะท้อนอะไรบ้างข้อที่หนึ่งค่ะ
การทยอยหดตัวลงของหนี้รถยนต์และรถจักรยานยนต์ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงๆแล้วเป็น Big Ticket Item ที่คนมักจะซื้อกัน
อืม
แต่ว่าหนี้ในส่วนนี้หดตัวลง เพราะอะไรก็แบงก์ปล่อยยากไง ก็ลดลงไปห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ถูก
ในไตรมาสที่สอง
ใช่
ปี หกเจ็ด ถ้าเทียบกับไตรมาสที่สอง ปีก่อนหน้า หดตัวลงลึกที่สุดตั้งแต่ฐานข้อมูลเผยแพร่ปี
ค่ะ
ห้าห้า มาเลยนะครับ และหดตัวตลอด สาม ไตรมาสที่ผ่านมาสัดส่วนหนี้รถยนต์ต่อหนี้ครัวเรือนไทยตอนนี้อยู่ที่ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ก่อนหน้านี้หนี้รถยนต์สัดส่วนใน คิว สาม ปี หกห้า เนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การหดตัวของหนี้รถยนต์นั้นสอดคล้องกับการหดตัวของตลาดรถยนต์ภายในประเทศ นั่นหมายความว่าไม่มีหนี้ใหม่ หรือมีหนี้ใหม่น้อย
ใช่ ใช่ตัวเลขตรงนี้นะเดี๋ยวเบรกสามนะช่วงท้ายของรายการคุณผู้ชมติดตามได้เลยนะเดี๋ยวพี่โก้พี่อ้วนมาเล่าให้ฟัง
อ่า ใช่ครับ
มันหดต่ำสุดจนน่าตกใจอ่ะอันนี้คือสินค้าคงคงทนอย่างหนึ่งที่เราเคยนำเสนอไปแล้วว่าอัตราการซื้อเนี่ยมันน้อยลงมากๆเลย
ครับ
ข้อที่สองค่ะรายละเอียดคือสินเชื่อบ้านบ้าง
นั่น
สินเชื่อบ้านปล่อยใหม่ของแบงก์พาณิชย์หดตัวเรารายงานอย่างต่อเนื่องหลังสิ้นสุดไตรมาตรการนะคะการผ่อนปลนในเรื่องของ
อืม
แอล ที วี ปีหกห้ามันก็หดตัวเรื่อยมา
ครับ ใช่ครับ
ยอดคงค้างของหนี้อสังหาของครัวเรือนที่ปล่อยโดยสถาบันการเงินทุกประเภทเนี่ยชะลอลงหมดเลยนะคะเมื่อไปดูการเติบโตของหนี้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยชะลอลงมาอย่างไรบ้าง ลดลงมา ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของป
ปีหกห้าอืม
ีที่แล้ว แล้วในไตรมาสสามของปีหกห้าเนี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์ นะ
ครับ
เมื่อเทียบกับ year on year ในไตรมาสสองของปีหกห้า
ครับ อัตราการเติบโตของหนี้อสังหาใน คิว สอง ของปีนี้ก็ถือว่าต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี ห้าห้า
อืม
โอ้โห นี่คือเอาง่ายๆว่าหนี้ใหม่ไม่ได้ปล่อยเพิ่ม
อันนี้เห็นอยู่แล้วแหละ
อัตราหนี้ครัวเรือนปริมาณหนี้มันเลยลดลง
อืม
แต่ประเด็นคือนัยยะสำคัญมันลดลงอย่างไร ทีนี้ไปดูอีกส่วนหนึ่งที่เป็นหนี้ส่วนสำคัญที่หลายบ้านกู้มาเพื่อใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่นำมาอุปโภคบริโภคหรือส่วนอื่นๆ เป็นการอุปโภคบริโภคส่วนบุคคล อันนี้ไม่รวมบัตรเครดิตมีการเร่งตัวขึ้น
ใช่
สวนทางกับหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลที่ชะลอตัวลง
ค่ะ
ยอดค้างหนี้เพื่ออุปโภคบริโภคส่วนบุคคลเร่งขึ้น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองของปีนี้
อืม
นะครับ และเทียบกับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สามของปี หกห้า คิว สองทับหกเจ็ด ขยายตัว สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ คิว สามทับหกห้า ขยายตัวได้ถึง สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าตัวหนี้สินส่วนบุคคลก็ลดลงเช่นกัน
อืม
อ่านะครับ อีกข้อสังเกตหนึ่งคือมีการกู้ยืมผ่านสถาบันการเงินอื่นตลอดช่วง สามถึงหก ไตรมาสที่ผ่านมา มีการกู้ยืมจากสหกรณ์ออมทรัพย์ที่โตขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่สอง เอ๊ะ ตอนแรกเขาจะจัดการหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์นะ แต่ว่าไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว แต่ว่าเนี่ยโตขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าสถาบันการเงินนี่กู้ไม่ได้แล้ว อัตราการเติบโตของลูกหนี้สหกรณ์สูงกว่าการกู้ยืมผ่านธนาคารและแบงก์เฉพาะกิจของรัฐ
อืม
การกู้ยืมจากกรมธรรม์ประกันที่กันไว้ กรมธรรม์บางกรมธรรม์กู้ยืมออกมาได้ไง ก็เติบโต สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสที่สอง
ใช่
กู้จากกรมธรรม์เพิ่มสภาพคล่องโดยยังคงการคุ้มครองจากกรมธรรม์และไม่ต้องยกเลิกสัญญา
อืม
ซึ่งนี่เป็นเงื่อนไขของกรมธรรม์นั้นๆ การกู้ยืมจากโรงรับจำนำก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สอง
ตรงนี้สะท้อนนะ คือคนทำประกันชีวิตไว้เนี่ยก็ การที่ต้องมากู้กรมธรรม์เนี่ยแสดงว่าไม่มีเงินจ่ายละไม่มีเงินจ่ายเบี้ยแต่ความคุ้มครองยังสามารถคงไว้ได้แล้วแต่เหตุผลเงื่อนไขนะคะแล้วก็สามารถกู้ได้หรือว่าสามารถที่จะให้คุ้มครองไว้หรือว่ายืดอายุอะไรต่างๆตรงนี้ปรับแสดงว่าเงินตรงนี้ก็ไม่มี
ใช่ ใช่
แล้วกู้จาก แบงก์พาณิชย์ปกติก็ไม่ได้ต้องหันออกไปหาแหล่งเงินที่อื่นแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ชี้ให้เห็นนะคะว่าสินเชื่อส่วนบุคคลไม่รวมบัตรเครดิตตรงนี้หมายความว่าเขาต้องไปหาแหล่งเงินเพื่อมากินใช้อุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นตัวเลขสถานการณ์ถึงแม้ว่าการเติบโตเนี่ยจะต่ำชะลอลงนะคะหรือว่าต่ำลงมาแต่ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์หนี้มันดีขึ้นมันแปลว่ามันตึงตัวจนมันกู้ใหม่ไม่ได้แล้ว
อืม ใช่ คุณนี่คุณภาพกับปริมาณหนี้มันไม่สอดคล้องกัน
นี่คือเหตุการณ์ อืม
นี่คือสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
นั่นหมายความว่าการเร่งไม้เร่งมือแก้หนี้อาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ในตอนนี้นะแต่เราต้องจับตาดูต่อไปนะคะในระยะอนาคตและเรื่องหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายปัจจัยที่จะถูกนำมาใช้ประเมินเรตติ้งหรือว่าการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยด้วยคุณผู้ชมศูนย์วิจัย
ครับ ครับ
เอส ซี บี อี ไอ ซี เนี่ยเขาก็ได้ไปรวบรวมมานะคะว่าตอนนี้สถานการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจประเทศหลายตัวเนี่ยสุ่มเสี่ยงนะคะที่ไทยเราเนี่ยจะถูกปรับลดอันดับเรตติ้งคือมันคือการจัดอันดับนะเพราะฉะนั้นดูแต่ตัวเราไม่ได้
ครับ
ต้องดูเพื่อนๆด้วย
ใช่
เพื่อนๆบริบทแวดล้อมเนี่ยสถานการณ์เขาเป็นอย่างไรเติบโตอย่างไรเงินเฟ้ออย่างไรหนี้เป็นอย่างไรเนี่ยต้องดูทั้งหมดแล้วเอามาจัดอันดับกันไทยเราอยู่ในจุดที่เสี่ยงถูกลดอันดับนะคะพามาดูสถานการณ์เรตติ้งประเทศตอนนี้ก่อน
B B B บวกหรือ Triple B plus มุมมองมีเสถียรภาพ
ค่ะ
Stable Outlook
อืม
ปัจจุบันจุดแข็งของไทยเราเรามีทุนสำรองระหว่างประเทศสูงหนี้ต่างประเทศต่ำเราจะเห็นว่าเราเก็บทุนสำรองไว้สำหรับใช้ในการนโยบายทางการเงินใช้ได้เลยกรอบนโยบายเศรษฐกิจมหภาคมีความน่าเชื่อถือแล้วนะครับโครงสร้างหนี้สาธารณะส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นหนี้ระยะยาวและเป็นการกู้เงินภายในประเทศ
อันนี้คือจุดแข็งที่ Fitch Rating เนี่ยเขาใช้ในการประเมินเรตติ้งเราจนได้ Triple B บวกเมื่อวันที่
ใช่
สิบสาม พฤศจิกายนปีที่แล้วนะ
อุ้ยสิบเอ็ดเดือนแล้วดิ
ปีที่ ปีที่แล้วเขามองเราว่าเรามีจุดแข็งแบบนี้
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวต้องดูนะมันจะต้องถูกปรับแล้วแหละเพราะจุดแข็งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นข้อน่ากังวลในปัจจุบันส่วนจุดอ่อนนะขณะนั้นเขาเห็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ รายได้ต่อหัวต่ำโครงสร้างประชากรไม่เอื้ออันนี้น่าจะยังอยู่หรือเปล่าครับหนี้ภาคเอกชนสูงหนี้ภาครัฐและขาดดุลการคลังยังสูงขึ้นมาก
อืม
เอ๊ะตรงนี้ผมไม่มั่นใจเลยนะดูจากตัวเลขล่าสุดเรายังมีความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของจุดอ่อนมากเลยนะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมั่นใจมากขึ้นจากการวิเคราะห์ของ เอส ซี บี อี ไอ ซี ที่มาเล่าให้เราได้ฟังนะคะทีนี้เนี่ยปัจจัยค่ะต่อจากนี้ที่จะนำไปสู่การปรับอันดับดีขึ้นหรือปรับลดอันดับต่ำลงมาก็ตามมีอะไรกันบ้างถ้าเราจะถูกยกระดับขึ้นไปให้ดีขึ้น
เศรษฐกิจต้องขยายตัวดีขึ้นในระยะปานกลาง
คือไม่ใช่ระยะสั้นนะมันหมายถึงระยะปานกลางเนี่ยการทำแผนการเติบโต จี ดี พี มันต้องดีขึ้นด้วย
เออนั่นสิ
หนี้ภาคเอกชนก็ต้องไม่เพิ่มมากจนเกินไปเข้าใจค่ะว่าการเป็นหนี้บางครั้งมันคือสะท้อนเรื่องการลงทุน
ใช่
แต่มันต้องไม่มากเกินไป
เออแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มากเลยนะถ้าดูจากเมื่อกี้รัฐบาลสามารถปรับลดสัดส่วนหนี้ภาครัฐต่อ
อืม
จี ดี พี ลงได้อู้หูอันนี้ยังไงดีอะคุณนินัน
เนี่ย ใส่ดอกจันไว้เลยตัวใหญ่ๆ
เราเห็นแต่เขาทำงบประมาณขาดดุลเพิ่มเติมเนี่ย
ถูกต้องส่วนปัจจัยนะคะที่จะนำไปสู่การถูกปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือลงมาหนึ่งค่ะไม่สามารถคุมให้สัดส่วนหนี้ภาครัฐต่อ จี ดี พี มีเสถียรภาพ
อุ้ย
อันนี้เขาไม่ได้ใช้คำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยนะใช้คำว่ามีเสถียรภาพ
อืม
อืมอันดับต่อมาก็คือการเมืองค่ะต้องไม่มีปัจจัยทางการเมืองอื่นใดที่มากระทบต่อการดำเนินนโยบายภาครัฐและไปกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศคือต้องยอมรับว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ฟิตเนี่ยเขาใช้ในการประเมินด้วยเพราะบางทีสถานการณ์ทางการเมืองเช่นการรัฐประหารการชุมนุมหรือการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าทั้งหมดนี้เนี่ยอาจจะไปกระทบนะคะต่อการดำเนินนโยบายและส่งผลต่อเศรษฐกิจประเทศได้เขาจึงคำนึงถึงด้วยสองส่วนนั้นปรับขึ้นหรือปรับลง
อ่า ฟังมาถึงตรงนี้เริ่มมั่นใจยังไงก็ไม่รู้นะครับ
นี้ ใช่ จุดอ่อนนะคะที่ทาง เอส ซี บี มองเห็นสำหรับประเทศไทย แล้วก็เป็นเป็นจุดอ่อนที่ทางฟิตเขามองเห็นด้วย
อ๋อ อันนี้คือทางด้านของ เอส ซี บี ชี้มาเลยว่าวินัยการคลังไทยยังไม่เข้มแข็งเช่นเดิม
ใช่
แผนการขาดดุลงบประมาณระยะปานกลางยังสูงกว่าในระดับปกติ ซึ่งต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ
ระดับปกติต้องอยู่ตรงเนี้ย
เออ ต้องระดับปกติต้องต่ำกว่านี้
สามเปอร์เซ็นต์
ต่ำกว่าสัดส่วนนี้นะครับ
อืม
สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของไทยจึงยังมีทิศทางที่เพิ่มขึ้นเอาละ
อันนี้ว่าด้วยหมวดความยั่งยืนของหนี้ภาครัฐนะ
เอาละ
ที่มันจะต้องแบบ stable ที่มันจะต้องมีเสถียรภาพเนี่ย
โอ้นี่มี มีอีกหลายหมวดเหรอ
ใช่ ไปดูกันต่อนะคะนอกจากปัจจัยในเรื่องของหนี้ภาครัฐแล้วเนี่ยก็ยังมีจุดอ่อนข้ออื่นด้วยนะคะที่จะส่งผลกระทบต่อการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยอ่ะ
ครับ ครับ
อันนี้หนี้รัฐ แล้วก็มีปัจจัยทั้งเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะคะหรือว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของทั้งประเทศตรงนั้นเนี่ยส่งผลสืบเนื่องกันไปทั้งหมดเลย
ใช่ นี่มาดูทิศทางหนี้สาธารณะไทยกันหน่อยละกัน เอาดูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก่อนละกันนะครับ ปีนั้นเนี่ยเป็นปีก่อนโควิด หนี้สาธารณะของไทยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ยังไม่สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พีไม่ปรับลดลงเหมือนช่วง
อันนั้นเป็นข้อกังวลในภาพรวมทั้งหมด
วิกฤตในที่ผ่านมาเออ
อ่ะ เรามาดูเทียบตัวเลขกันตรงนี้ก่อนให้ได้เห็นเทรนด์ใช่หกสิบสองอยู่ที่
เอาตัวนั้นก่อนอ่ะ
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หกสิบห้า ขึ้นไปเป็น หกสิบจุดห้า สิงหาคม หกสิบเจ็ดนี้เอง
หกสิบสี่
หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เพดานเนี่ยหนี้สาธารณะกฎหมายถูกขยายขึ้นไปจากเดิม หกสิบ ไปอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเหลือรูมอีกนิดเดียวทำให้เกิดข้อกังวลค่ะอันดับแรกสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ
ใช่ตอนโควิด
จี ดี พี มันไม่ลดลงเลยจากเทรนด์ที่ได้เห็น
คือปกติเนี่ยหลังวิกฤตมันต้องล่วงลงบ้าง แต่นี่หลังวิกฤตเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ใช่
สัดส่วนหนี้สาธารณะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกในระยะปานกลาง แนวโน้มการใช้จ่ายที่สูงขึ้นแต่จัดเก็บรายได้ไม่มากพอ อู้ตรงนี้น่ากังวลมาก แล้วก็โอกาสแตะเพดาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีงบ หกสิบเก้าถึงแปดสิบ มีสูง จี ดี พี และเงินเฟ้อปานกลางอาจต่ำกว่าแผน
อืม
อู้
สิ่งที่มองไว้อาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าต่อมานะคะการขาดดุลงบประมาณอย่างที่เราได้ทราบกันการจัดทำงบประมาณเนี่ยก็ขาดดุลเพิ่มขึ้นนะอย่างหกสิบแปดนี่ก็แปดแสนกว่าล้านนะคะ ปีหกสามการขาดดุลการคลังระยะปานกลางด้วยนะคุณผู้ชมอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ต่อ จี ดี พี
ใช่หกสี่ขยับเป็น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์และ
ครับ
ณพฤษภาคมหกเจ็ดที่ผ่านมาค่ะเฉลี่ยเนี่ยประมาณ สามจุดเจ็ด แต่มันยังไม่หมดนะคือเขาให้ช่วงมา สามจุดหนึ่ง ถึง สี่จุดห้า
ซึ่งค่าปกติต้องต่ำกว่าสามไงเมื่อกี้ที่เราดูกัน
ถูกต้อง
ข้อกังวลคือรายจ่ายเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการขาดดุลโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเช่นโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตนี่ยังไง
ก็ทำให้เกิดการขาดดุลเพิ่มขึ้น
อ๋อรัฐบาลเนี่ยรายจ่ายจากสังคมผู้สูงวัยและปัญหาสภาพภูมิอากาศก็รุนแรงขึ้นก็ต้องเตรียมงบไว้ในส่วนนี้
อืม ก็ ถูกต้องก็จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นส่งไปที่ขาดดุลการคลังเพิ่มขึ้น
อืม วิสัดส่วนหนี้สาธารณะระยะปานกลางทำจุดสูงสุดใหม่ หกสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นปีงบ เจ็ดสิบ มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้น
ใช่เพราะจากแนวโน้มเนี่ยพามาดู กราฟนี้นะคุณผู้ชมนะคะนี่คือแผนการคลังระยะปานกลาง อันนี้จัดทำมาในเทียบให้ได้เห็นนะมีทั้งยุคของแท่งสีเขียวตรงนี้เนี่ยจะเป็นยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
อ๋อ
นะคะใช่แล้วก็จะมีแท่งสีไข่ไก่สีเหลืองๆใช่นะคะโดยอันนี้เป็นการปรับโดยยุคนายกเศรษฐาตอนมติครมสิบสามกันยาปีที่แล้ว
เออ สีออกเหลืองๆหน่อย ปีที่แล้ว
แล้วก็มติครมในปีนี้โดยยุครัฐบาลเศรษฐาก็จะเป็นแท่งสีแดงแบบนี้ ตรงเนี้ยที่ได้เห็นอยู่เนี่ยนะคะคือการคาดการดุลงบประมาณเขาต้องทำแผนระยะปานกลางและระยะยาวแบบนี้ไงก็จะได้เห็น
อืม อ๋อ
คุณเห็นไหมว่ามันแผนนะเขาจะหดขึ้นไปแหละจะกลับไปให้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ อยู่แหละ
ครับ
ในปี สองพันยี่สิบแปด
อืมอืมอืม
นะคะตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ยังอยู่ตรงนี้มัน
แต่ในในระยะปานกลางเราก็ไม่รู้ว่าปานกลางไปถึงตรงไหนนะ
มันยาวเกินมาเยอะ
แต่ถ้าดูจากตรงนี้ผมก็ว่านี่คือแผนปานกลางแหละ เพราะว่ามันคือเส้นประ
ปานกลางก็คือปีนี้จนถึงปีสองแปดไง
อ๋อ ระยะสามสี่
อ่า
ปีนี้
ใช่ถึงปีเจ็ดสิบ
แต่ก็ยังไม่ได้พ้นเส้น สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี
ซึ่งข้อกังวลก็คือเขาควรจะทำไม่ได้ตามแผน จากปัจจัยเสี่ยงต่างๆเหล่านั้นสังคมผู้สูงวัยหารายได้ไม่พอรายจ่ายมีโครงการต่างๆที่ใช้เงินมากเกินไปหรือไม่นะคะอันนี้ข้อกังวลหนึ่งนะคะส่วนฝั่งนู้นเนี่ยคือหนี้สาธารณะตามแผนนะคุณพงษ์ปนศ
อ่า อ่า อันนี้ อ๋อ จากปี สองพันยี่สิบสาม ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งถ้านับตอนนี้เราอยู่ สองพันยี่สิบสี่ นะ
อืม
นี่มีแนวโน้มสูงขึ้นใช่ไหม
เส้นสีแดงอันนั้นคือล่าสุดเลยในยุค
อันนี้คือล่าสุดในยุคนี้ ส่วนนี้คือยุคเศรษฐาปีที่แล้ว
การปรับ ใช่
นี่คือยุคพลเอกประยุทธ์
ใช่
ปัจจุบันเส้นยังสูงอยู่ และก็มีแผนที่จะปรับลดลงมา
ใช่ค่ะแต่ก็จะได้เห็นนะคะว่านี่แนวโน้มสูง
แล้ว
ในส่วนการขาดดุลเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลานานตอนนี้ก็ขาดดุลสูงอยู่มาก
เส้นประด้านบนเมื่อกี้ก็เป็นรูม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง
ต่อจี ดี พี ใกล้แล้วครับ
ใช่
เฉี่ยวไปนิดนึง
อ่ะ
เอาละ
ทีนี้หากมีการปรับเครดิตเรตติ้งของประเทศลดลงมาค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้างอันดับแรกเลยนะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะฉายภาพให้ได้เห็นกันเพราะมันจะกระทบไปทุกภาคส่วนนะภาครัฐก็กระทบภาคเอกชนก็กระทบแต่ตรงนี้คือปัญหาของการไม่สามารถบริหารหนี้สาธารณะได้ถ้าหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นมาก้อนหนี้มันใหญ่เงินต้นมันเยอะดอกมันก็เยอะพอดอกเบี้ยเยอะเนี่ยนะคะทำให้รัฐบาลอาจจะต้องทำสองสิ่งนี้อาจจะต้องมีการขาดดุลการคลังเพิ่มขึ้น
ลดเม็ดเงินลงทุนเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไปด้วย
ซึ่งอาจจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำทั้งคู่
ก็มีความเป็นไปได้
ก็เกิดขึ้นได้ซึ่งหากทำสองอย่างนี้มันก็จะไปกระทบกับเครดิตเรตติ้งประเทศอยู่ดี
ครับ อืม
สิ่งที่คาดการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะก็มีทั้งหลังปีงบหกแปดเนี่ยอาจจะควบคุมการขาดดุลการคลังระยะปานกลางได้ยาก
อุ๊ย
ทำแผนมาแต่คุมไม่ได้ตามแผนอันนี้เป็นข้อกังวลนะจาก
อ๋อ
เอส ซี บี นะ ต่อมาค่ะ
แนวโน้มการขาดดุลการคลังและหนี้ภาครัฐมีความไม่แน่นอนสูงนะครับแล้วก็แนวโน้มการขาดดุลการคลังและหนี้ภาครัฐจะมากกว่าในอดีตและสูงกว่า peer peer คือตัวเปรียบเทียบบริเวณรอบๆเราเนี่ย
อืม ใช่
เออคือเขาจะมี peer ของเขาอะนะว่าจะเป็นหลังพิงว่ามันควรจะสูงและอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ในค่าเฉลี่ยเรามีโอกาสจะสูงกว่านี้ภาระผูกพันตามมาตรา
ค่ะ
ยี่สิบแปด พรบวินัยการเงินการคลังของรัฐปี หกสิบเอ็ด รวมค้างอยู่ หนึ่งล้านล้านบาทนะสิ้นปีงบหกหก
อันนี้คือให้ดำเนินการไปก่อนไงนโยบายจ่ายเงินอุดหนุนชดเชยพักชำระหนี้อะไรก็แล้วแต่แล้วเดี๋ยวต้องเอาเงินไปไปซับซิไดเขาก็ยังติดค้างอยู่เป็นหลักล้านล้านบาท
อ่า อ่า
อันนี้แหละค่ะผลกระทบที่จะเกิดขึ้น
ภาครัฐต้นทุนกู้ยืมก็จะสูงขึ้นถ้าถูกลดอันดับเครดิตขาดการขาดดุลการคลังมากขึ้นเม็ดเงินไหลออกนอกประเทศค่าเงินสกุลท้องถิ่นอ่อนค่าลงเงินเฟ้อเราอาจจะสูงขึ้นภาคเอกชนในประเทศจะมีความเสี่ยงสูงที่จะปรับลดเครดิตลงตามประเทศเราที่ถูกปรับลดไปด้วย
อืม
กู้เงินต่างประเทศยากค้าขายยากทำอะไรยากขึ้นเอาง่ายๆ
ใช่และจริงๆเนี่ยมีข้อแนะนำจาก
อืม
เอส ซี บี ด้วยนะคะหลายประการที่ต้องมีการเร่งปรับเช่นรายจ่ายไม่จำเป็นนี่ไงต้องเร่งทำแผนปฏิรูปการคลังค่ะจัดสรรงบประมาณให้คุ้มค่า จ่ายกลุ่มเปราะบางเพื่อดูแลส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งต้องเอาไปเร่งกระตุ้นความสามารถในการแข่งขันอันนี้เป็นแผนระยะยาวนะคะลดขนาดหน่วยงานรัฐที่ซ้ำซ้อนลงมาอันนี้ก็จะลดในเรื่อง fixed cost ค่าใช้จ่ายได้เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานภาครัฐเอาเทคโนโลยีมาช่วยนะคะก็จะ smart ขึ้นขยายฐานภาษีแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีอันนี้จะเป็นแผนในการเพิ่มรายได้เข้ารัฐในระยะยาว มีการติดตามอย่างเข้มงวดกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะคะแล้วเขาเสนอจัดตั้งสถาบันวิจัยการคลังที่เป็นอิสระด้วยนะ
อ๋อ
คือเอส ซี บี บอกว่าในต่างประเทศถ้ามีสถาบันตรงนี้เขาจะประเมินไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อหรือการเติบโตมันจะต่ำกว่าภาครัฐประเมิน
อืม
และช่วยให้ประเทศเหล่านั้นลดการขาดดุลการคลังได้
อ๋อก็ต้อง
หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ต้องลงทุนมีสถาบันวิจัยสักหน่อยนะครับ
ใช่
ต้องมีการปรับโครงสร้างการผลิตการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมให้แข่งขันในตลาดโลกได้ลดอุปสรรคทางกฎหมายผลักดันการร่วมเข้ากลุ่มเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงร่วมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกต่างๆและอันนี้คือความร่วมมือในระยะยาวทั้งหมดที่เราจะต้องผลักดันไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเท่าเทียมสิ่งแวดล้อมนวัตกรรมแล้วก็ความล้มยากลุกเร็ว resilient ความยืดหยุ่นนั่นแหละ
ใช่ถ้าจะดูจากปัจจัยต่างๆนะคะต้องบอกว่าเป็นงานที่ต้องเร่งแก้ค่ะก่อนที่ประเทศไทยเนี่ยจะถูกปรับลดอันดับเครดิตเรตติ้งลงมาแล้วก็จะกระทบไปในทุกภาคส่วนเลยนะคะโดยเฉพาะต้นทุนทางการเงินของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนด้วย ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ